นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าพอวิ่งเร็วเนี่ย รองเท้ามันนุ่มขึ้น โดยไม่มีสาเหตุนะ สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะ รีวิวบ้างนะ unbox อย่างเดียวรีวิวไม่มีเลยนะครับ นี่ มากับ Qiaodan Wind 2 Pro นะ Wind 2 Pro เขาวางตำแหน่งมาเป็นคาร์บอนเริ่มต้นนะสำหรับคนอยากลองรองเท้าคาร์บอนนะครับ ราคาไม่แพงสำหรับคู่นี้นะฮะสำหรับค่ายนี้เป็นรองเท้าที่ราคาไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะครับเขาทำราคามาค่อนข้างดีเลยทีเดียว โฟมเนี่ยน่าจะเป็น TPU นะไม่ใช่ TPE คิดว่านะคิดว่าเดี๋ยววันนี้ชั่งน้ำหนักให้ 253 ข้างนี้ 248 จะดีใจหรือจะเสียใจนะน้ำหนักเบาพอสมควรเลยนะ เมื่อวานผมบอกว่า 270 ถือแล้วรู้สึกหนัก แต่พอชั่งจริงไม่หนักเท่าที่คิดนะครับ Upper การสวมใส่ Upper ใส่สบายนะครับ การล็อกเท้าดีแต่ผมรัด Runner Loop นะคู่นี้ไม่ได้ คือถ้าไม่รัดก็จะรู้สึกแบบว่าโหวงเหวงเล็กน้อยนะฮะลองแล้วก็เลยรัด Runner Loop นะแต่พอรัด Runner Loop เนี่ยสบายเลยการล็อกเท้าดีนะครับ ประคองดีไม่มีปัญหา feel แรกที่ใส่กับเจ้านี่นะชอบข้างไหนเอ่ย ข้างไหนสวยกว่า ผมว่าสีเขียวอยู่ข้างหน้าสวยกว่านะก็feel แรกเหยียบลงพื้นรองเท้าแน่นนะแน่นมากซะด้วยนะนุ่มที่สุดคือส้นนะครับส้นจะนุ่มยุบง่ายที่สุดนะด้านหน้ากับกลางเท้าผมรู้สึกแน่นนะอาจจะด้วยเนี่ยเอาโซที่หนาแล้วก็เต็มขนาดนี้นะครับ เน้นความทนทานเป็นหลัก หน้าก็แข็งนะแน่นเลยแหละ แน่นเหยียบแทบไม่ยุบเลยทีเดียว ด้านนอกเนี่ยไม่ยุบเลย ด้านในจะยุบได้เล็กน้อยนะครับ ด้านในอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าไปบ่นรองเท้าเยอะนะเนี่ยด้านในนุ่มนะ แต่ด้านนอกจะรู้สึกเหมือนมันแน่นกว่าเนี่ยมันไม่ค่อยยุบตัวเท่าไหร่นะแต่ด้านในเนี่ยยุบง่าย ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ แข็งดันอุ้งนะดันอุ้งเท้าเดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยนี่มันประมาณนี้เห็นไหมครับ มันเลี้ยวเข้ามาพอสมควรนะแล้วมีติ่งตรงนี้มาดันไว้ด้วย ดันอุ้งพอสมควรรู้สึกได้นะ เดินเลยครับ เดินย่ำไปก่อน ย่ำไปประมาณ 200-300 เมตร ก็ยังเป็น feel เดิมอยู่ ก็เลยตัดสินใจว่าเคาะไปเรื่อยๆดีกว่านะเคาะไปเรื่อยๆ1กิโลแรก เป็นรองเท้าที่ยกได้เร็วมากนะครับ น้ำหนักมันไม่เยอะ แล้วก็ เรียกว่าอะไร โฟม ลืมบอกว่าโฟมเขาเรียก Q กังฟูเทอร์โบนะเป็นโฟมคนละชนิดกับ PB4 แล้วก็ ตัว อะไรนะ plate นะ plate ก็จะเป็นคนละโฟมกันนะครับ3แบบเลย เคาะไปเรื่อยๆรองเท้ายกเร็ว 1 เพราะด้วยน้ำหนักไม่เยอะ 2 คือ ความที่รองเท้ามันยุบน้อยเนาะเชิดนะเชิดพอสมควรแต่ไม่ได้เชิดแบบ aggressive มากไม่ได้เชิดลึกมากนะ อยู่แถวแนว ball of foot พอดีไม่ได้ลึกเข้ามาถึงบริเวณ ประมาณนี้น่าจะประมาณ 35-40% เต็มที่นะครับ ก็ ควงขาเร็วยกเร็วนะ ไม่หนืดตอบสนองไวมาก มั่นคง มากๆนะครับรองเท้าน่ะไม่ได้เป็นรองเท้าที่วางตรง นะ ไม่ได้เป็นรองเท้าที่ตรงเป๊ะขนาดนี้รองเท้าจะเอียงเข้าในนิดๆแต่เอียงแล้วหยุดพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้คือตั้งตรงนะมันจะเป็นประมาณนี้ถ้าดู นะ พอเอียงมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันหยุดทันทีทันทีจริงๆนะครับ ทันทีเลยแล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นไม่มีการยวบต่อนะความมั่นคงสูงมาก ยังดีอย่างหนึ่งคือรองเท้าไม่ได้ดึงลงมาเป็นก้อนแบบ ลงมาแบบนี้นะฮะมันยังยอมบิดตัวได้ให้ตัวได้ลองดูนะครับ ให้ตัวได้บิดตามเท้าลงมาคือไม่ขืนข้อเท้านะไม่รู้สึกรำคาญข้อเท้าแต่ความแน่น ความมั่นคงเนี่ยเยอะมากนะครับลงมาปุ๊บอยู่แบบนี้เลยนะแล้วก็ พร้อมจะ กลิ้งไปข้างหน้าแล้วก็เด้ง ดีดส่งไม่ใช่เด้งส่งนะแผ่นแข็งนะแผ่นแข็งดีพอสมควรเลยถือว่าแล้วก็มีสปริงดีซะด้วยนะครับยกเท้าง่าย1กิโลผ่านไป ก็ยังแน่นนะฮะ2กิโลก็ยังแน่นอยู่ดีนะเปลี่ยนที่รองเท้าแล้วคือ ที่ที่นุ่มสุดอย่างที่ผมบอกเลยคือส้นเท้านะครับส้นเท้าเนี่ยนุ่มจริงๆถ้าลงส้นจะรู้สึกว่านุ่มนวลที่สุดในรองเท้าคู่นี้นะนุ่มแต่ไม่ยวบนะครับไม่มีอาการ ดุกดิกเด็ดขาดลงมาปุ๊บอยู่เลยแล้วก็ ดันไปข้างหน้าเพราะรองเท้ามัน เอียงในนิดๆนะฮะพร้อมจะให้เราดันเท้าไปข้างหน้าทันทีก็ถือว่าส่งแรงได้ดีนะครับราบรื่นไหลสบายนะฮะ กิโลที่2ก็ยังแน่นกิโลที่3ก็ยังแน่นนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นยิ่งพอเปลี่ยนมาลงเท้าแบบเต็มเท้าเนี่ยยิ่งรู้สึกแน่นมากขึ้นแต่แน่นมากที่สุดคือที่ผมรู้สึกคือลงหน้านะฮะ แน่น เดชะบุญว่าไม่รู้สึกถึง ฝ่าเท้าเนี่ยไม่รู้สึกถึงแผ่นนะครับก็คือลงไปแล้วไม่สะท้านเท้าแต่มันแข็งตอนแรกเลยแบบอารมณ์แบบลงพื้นเนี่ยปัก เหมือนพวก Metaspeed เอ็ดประมาณนั้นเลยเหมือนรองเท้าที่แผ่นอยู่ต่ำๆมากๆทั้งๆที่คู่นี้แผ่นอยู่สูงจากพื้นน่าจะราวๆ1เซนติเมตรนะฮะนี่คือแนวแผ่นนะครับแนวแผ่นอยู่ตรงนี้นะฮะประมาณ1เซนติเมตร กิโลที่4ก็ลอง ไปหมดนะฮะลองลงส้นกลางเต็มหน้าสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะนวดมันไปเรื่อยๆเริ่มคลายนะครับเริ่มคลายบ้างแต่ก็ยังแน่นอยู่นะเป็นรองเท้าที่ firm อ่ะเปลี่ยนจากแน่น มาเป็น firm แล้วกัน firm น้อยลงคือ firm ของสำหรับผมก็คือ ดีขึ้นนะฮะ ก็คือน้อยกว่าแน่นนิดนึง รองเท้าระบายอากาศดีสบายนะครับแต่ยังมีความแน่นอยู่แล้วก็มีความไหลส่งนะรองเท้าส่งดีแล้วพอเริ่มมาลงด้านตรงกลางหน้าเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนะพอกิโลที่4เนี่ยวิ่งเร็วขึ้นเพราะรองเท้ามัน นุ่มนวลขึ้นนะเราก็ใส่เราก็สบายเท้าขึ้นเราก็วิ่งเร็วขึ้นนะรองเท้าดีดส่งไปด้านหน้า ดีนะเป็นรองเท้าที่ไม่ได้ดีดขึ้นบนโป้งๆแบบนี้นะรองเท้าดีดขึ้นข้างบนเนี่ย มันก็จะเสียเปรียบรองเท้าที่ดีดไปข้างหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการดีดขึ้นบนเนี่ยมันเหมือนการเสียแรงโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าเท้ายกขึ้นอย่างนี้นะไม่ได้ส่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะ กิโลที่5กิโลที่6คลายลงนะครับแต่ก็ยังเป็นรองเท้าที่ เรียกว่านุ่มแน่นและกันออกไปทาง firm ค่อนข้าง firm เลยทีเดียวแล้วก็ความมั่นคง สูงจริงๆนะวิ่งเนี่ยไม่ต้องระมัดระวังอะไรเลยว่าไปเหยียบอะไรเนี่ยรองเท้ามันไม่มีพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับไม่มีอาการ แบบว่า รู้สึกว่าข้อเท้าต้องใช้เยอะเลย มั่นคงสุดๆปึ้ง นิ่งสนิทไม่มีอาการอย่างนี้เด็ดขาดไม่มีจริงๆนะไม่ว่าจะลง บริเวณไหนส้นกลางเต็ม หรือลงหน้าเท้านะลงหน้าเท้าหน้าก็ไม่ใส่ นะครับ upper lock ดีมาก นะอ้อพูดถึงเรื่อง upper ต้องบอกนิดนึงว่าคู่นี้ กรุณาใส่ตรงไซส์นะเพราะว่าอย่าไปลดมันนะ ถ้าไปเลือกตามแบบรองเท้าจีน ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะอึดอัดได้นี่ เห็นเงาๆตรงนี้ไหมฮะวันนี้ผมลืมตัดเล็บเล็บเนี่ยมาทิ่มบริเวณแถวๆนี้นะขอบบริเวณแถวนี้จะรู้สึกเจ็บเล็บแต่เล็บมันยาวไงถ้าเล็บสั้นอาจจะไม่มีปัญหานะครับ แต่บอกได้อย่างเดียวว่าอย่าลดนะฮะทั้งทางกว้าง ทางยาวเนี่ยคือใส่แล้วยาวเหลือพอดีนะครับเหลือ แค่นี้พอดีเลย นะ แต่เป็นนิ้วโป้งนะ อันนี้คือเอานิ้วชี้ทำให้ดู แต่จริงๆ คือหมายความว่าเหลือ 1 นิ้วโป้งพอดีพอดีเป๊ะๆนะครับ ยาวกว่า PB เล็กน้อยนะ PB จะรู้สึกกระชับออกแนว พวกรองเท้าซิ่งแบบพวกปารีสมากกว่านะครับ อันนี้คือไซส์ปกตินะ แต่ไม่ได้เป็นปกติของจีน คือเป็นปกติรองเท้าทั่วไปเลย ก็เลยแนะนำว่า ซื้อตรงไซส์ที่ EU นะของผมมันตรงทั้ง EU แล้วก็ตรงทั้ง US แล้วก็ตรงทั้ง CM ด้วยนะครับ ตรงกับรองเท้า ฝรั่งทั่วไปเลยว่างั้นเถอะ นะ กิโลที่ 6 เริ่มพูดกันจริงๆว่าเริ่มถอดใจนะ เริ่มแอบถอดใจกับมันหน่อยๆ ปรากฏว่า มันก็ นุ่มขึ้นอีกนิดนึงอะ่ะ แล้วเรื่องดันเท้าก็รู้สึกน้อยลงนะครับ ความมั่นคงยังมีอยู่นะ แต่มันก็เป็นอาการนุ่มแบบแน่น ๆ แล้วก็คือตอบสนองไวๆรองเท้าแบบโป๊ะ ออกโป๊ะออกทันทีนะ รู้สึกว่าแบบมันยกเท้าไวมาก แผ่นดีด ยกช่วยยกเท้าแล้วก็ดันไปข้างหน้าเร็วนะ ผมมาดูตอนหลังเนี่ย ground contact time ผมหายไปประมาณ 30 กว่า 40 millisec ถือว่าเยอะนะ ก็จากประมาณ 200 ปลายๆลงมาอยู่ 200 กลางๆ ก็ถือว่าโอเคนะ แสดงว่าเป็นรองเท้าที่ตอบสนอง ได้ไวมากๆคู่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนลงส้นนะ ลงส้นแล้ว ความเร็วในการแตะพื้นเหลือน้อย 250 เนี่ยถือว่าน้อยแล้วเพราะว่ากว่าจะยกมันนานกว่าคนที่ลงแบบนี้แล้วก็ยกเลยนะครับ ช่วงจังหวะมันจะนานกว่า พอกิโลที่ 7 เนี่ย ก็เลยวิ่งเบาๆละช่วงท้ายแต่ช่วงท้ายสัก 300 ผมก็ลองวิ่งเร็วดูหน่อยนะสัก 2-300 รองเท้าตอบสนองได้ไวมากๆนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าพอวิ่งเร็วเนี่ย รองเท้ามันนุ่มขึ้น โดยไม่มีสาเหตุมาวิ่งช้ามันก็แน่นเหมือนเดิม
คือพอกลับนะ
แต่เวลาวิ่งเร็วอะรู้สึกว่า มีความนุ่ม support มากกว่านะ วิ่งได้สบายขึ้นมากกว่า มีความนุ่มนวล เด้ง มีความเด้งด้วย มีความเด้งให้รู้สึก กว่าตอนวิ่งช้า ตอนวิ่งช้าเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกเด้งเท่าไหร่สำหรับรองเท้าคู่นี้ พอวิ่งเร็วเนี่ย สักประมาณ 5 ต้น 4 ปลายนะครับ มันนุ่มละ นุ่มวิ่งสบาย นะจบด้วยการ stride 2 รอบนะ stride แค่100 เมตร stride แบบสบายสบายนะ ไม่ได้เข่นฆ่าแล้วก็ไม่ได้กระทืบ ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ กระทืบ ไม่ได้เหยียบส่ง เป็นพิเศษนะครับ stride ก้าวให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองนะ ดูนาฬิกาแล้วก็แอบแปลกใจคือเร่งขึ้น 325 แบบ สบายสบายลอยลอยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าแปลกใจพอสมควรสำหรับรองเท้าตัวเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ว่ามัน ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งเร็ว ได้สนุกนะตอน 325 เนี่ยรองเท้ายิ่งรู้สึกมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะฮะมีความกระด้างน้อยลงกว่าตอนวิ่งช้าๆเยอะ แล้วพอ stride เสร็จก็มา jog เบาๆ นิดหน่อยเนี่ยรองเท้าก็กลับมาแน่นเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเทียบกับตอนแรกสุดในการใส่เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้น ประมาณสัก 25%นะก็คาดว่าจะต้องเป็นรองเท้าที่ต้องนวดสักพักใหญ่ๆนะน่าจะเลย 30 กิโล แล้วอาจจะเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวครบ 30 กิโลเมื่อไหร่ แล้วจะมาเล่าให้ฟังใหม่กับ Qiaodan นะ Wind 2 Pro นะครับ Wind 2 Pro คู่นี้นะ ราคาก็ตกอยู่ราวๆ ราคาเต็มนะตอนนี้ 2,800 มั้งฮะ ถ้ามีโปรโมชั่นเนี่ยน่าจะไปอยู่ 2,000 ต้นๆ เพราะว่ามีคูปองลดประมาณ 300-400 บาทอะไรราวๆนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะอยู่แถวๆ 2,000 ต้นนะสำหรับเจ้าคู่นี้ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่น่าใช้ ใช้ได้นะอีกคู่หนึ่งแต่ว่าต้องเป็นคนถ้าเอาจริงๆ คือ น่าจะต้องเป็นคนที่มีความเร็วพอสมควรนะ ถ้าจะเรียกว่าเอามาวิ่งเคาะเคาะเล่น วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่ง easy pace ผมว่ายังไม่ใช่ทางของมันเท่าไหร่นะฮะกับ Wind 2 Pro คู่นี้ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันนะครับ กด Follow ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ